สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าภูมิภาคเอเชียเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างมหาศาลนะครับในระยะเวลาอีก สิบห้า ปีข้างหน้า ทางธนาคาร เพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียมีการประมาณการกันแล้วนะครับว่ามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เม็ดเงินลงทุนถึง ยี่สิบหก ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อที่จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในเอเชีย หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านต่อปีนะครับภูมิภาคอาเซียนบ้านเราเนี่ยมีสัดส่วนของความต้องการในการที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการทั้งหมดในเอเชีย หรือถ้าคิดเป็นเม็ดเงินแล้วประมาณ สามจุดหนึ่งสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับความต้องการลงทุนนี้จะไปสู่ โครงการพลังงานการคมนาคมนะครับเทเลคอมรวมทั้งโครงการน้ำและก็โครงการบำบัดน้ำเสียต่างๆทั้งหลายถามว่าเม็ดเงินเนี่ยจะมาจากไหนถ้าหากว่าอาเซียนนะครับตามลำพังคงจะไม่สามารถ finance ได้คงต้องการเม็ดเงินจากข้างนอกรวมทั้งเชื่อมโยงกับเส้นทางสายไหมใหม่ของจีนครับติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงครับ